สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำกันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ ก็คือการทำว่าวงูนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์นะคะก็จะมี พรมนะคะ หรือเชือกนะคะ แล้วก็ ที่เจาะรูนะคะ ถ้าไม่มีที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้ดินสอก็ได้นะคะ แล้วก็กระดาษนะคะ จะเป็นกระดาษสี หรือเป็นกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ แล้วก็หลอดนะคะ หลอดขนาดไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ กรรไกร แล้วก็คัตเตอร์นะคะ แล้วก็สีเทียนนะคะ เด็กๆ สีเทียนนะคะ หรือเป็นสีไม้ที่บ้านก็ได้ แล้วก็เทปใสนะคะ แล้วกระดาษหนังสือพิมพ์ นะคะ ถ้าที่บ้านเด็กๆไม่มีก็สามารถใช้กระดาษรียูสก็ได้นะคะ อันนี้จะเอามาทำเป็นหางงูหางว่าวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
จะมาใช้มาพับกระดาษกันก่อนเลยนะคะคุณแหม่มเลือกเป็นกระดาษสีชมพู ถ้าใครไม่มีกระดาษสีชมพูนะคะ น้องสามารถระบายสีในกระดาษ A4 ทั้งสองฝั่งได้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็พับกระดาษชึบ นะคะ ตรงกระดาษท้ายก็จะเป็นมุมนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะดึงมาหามุมแบบนี้ทั้งคู่เลยนะคะ ดึงมุม มาไว้ที่มุมตรงนี้ แล้วก็มุมขอบข้างล่าง แล้วก็ใช้ไม้กลีบ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ง่ายๆเลย ก็พลิกกลับมาแล้วก็พับรอยหารอยเดิม ใครอยากตกแต่งยังไงก็ได้นะคะ จะว่าเป็นดวงตาหรือใส่จุดก็ได้นะคะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีที่เจาะรูสามารถใช้ดินสอหรือใช้อะไรเจาะก็ได้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะให้เด็กนำหลอดที่คุณครูให้ไปนะคะในแฟ้มนะคะมายึดติดกับเทปใสนะคะ ยึดติดแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้าน หลังจากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ พอยึดติดเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะ พลิกกลับ ด้านที่เราเจาะรูไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วนำเชือก หรือไหมพรม มามัด ให้แน่นๆเลยนะคะ เด็กๆลองมัดดูนะคะ ถ้ามัดไม่ได้ให้ผู้ปกครองช่วยได้นะคะ หลังจากนั้น ให้เด็กๆนะคะ วัดความยาวของเชือกให้พอประมาณ ไม่ต้องยาวจนเกินไปนะคะ เมื่อวัดความยาวได้พอประมาณแล้วนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรค่ะ ตัดเชือกออกนะคะ แบบนี้เลย แล้วให้เด็กนะคะ เตรียมหนังสือพิมพ์มาค่ะ หรือกระดาษเหลือใช้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ คัตเตอร์นะคะ หรือเด็กๆจะใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ พับกระดาษหนังสือพิมพ์ หรือกระดาษเหลือใช้นะคะ แล้วกรีดกระดาษให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ นำคัตเตอร์หรือกรรไกร ตัดเป็นเส้นนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ การใช้ของมีคม หลังจากนั้นนะคะ ให้เรานำเส้นยาวๆนี้นะคะ ซึ่งเป็นหางของว่าวงูนะคะ นำมายึดติด นะคะ ด้วยสกอตเทป หรือเด็กๆอาจจะทากาวก็ได้ค่ะ นี่ของครูยึดติดกับสกอตเทปนะคะ แบบนี้ค่ะ
เด็กๆคะเสร็จแล้วนะคะสำหรับว่าวงูนะคะเห็นแทนเห็นไหมคะ เด็กๆคะเราไปดูคลิปกิจกรรมที่เด็กๆรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ ที่ไปวิ่งว่าวกันนะคะ เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆคะว่าวลมนะคะ เราเรียนเรื่องแรงและพลังงานนะคะว่าวจะลอยได้ก็ต่อเมื่อใช้พลังงานลมนะคะ แรงของลมนะคะว่าวจะได้ลอยขึ้นนะคะ เด็กๆเด็กๆลองไปทำดูนะคะ แล้วส่งคลิปวิดีโอหรือรูปภาพนะคะ มาให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มในห้องเรียนนะคะของตนเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูหมิวก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย